เอาละฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตามคอมเมนต์นะฮะ <laughs> ก็คือคนนี้เนี่ยเขาอยากให้ผมทำคลิปแบบว่า อ่าทำคลิปสอนขับรถมีคลัตช์หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะว่าเขาขอให้ผมทำอะไรนะ ผมอยากให้พี่ทำคลิปสอนขับรถคลัตช์นะครับ คือช่องอื่นก็มีนะ แต่เขา torque จะไม่หนักเท่าตระกูล เอ็ม ที อ่ะ เผื่อบางคนอาจจะหาวิธีออกตัวหรือขับรถ torque หนักๆอะครับ เอาจริงๆรถแบบไหนมันก็สอนได้หมดแหละ แต่ถ้าพี่สอนรถคลัตช์ด้วยฉบับพวกรถ torque หนักๆ ผมว่าก็แหวกแนวดีนะครับ มันอาจจะโยงไปถึงพวกดูคาติหรือรถ torque หนักยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ ศูนย์เจ็ด ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ผมไม่เคยเห็นใครสอนรถพวก torque หนักๆแบบนี้ นะครับ เท่าที่ค้นมาถ้าสอนแบบนี้ คนที่กำลังจะซื้อจะได้รู้ตัวทันก่อนที่จะสายไป เผื่อบางทีพนักงานลืมเตือนครับ ถ้าว่างจริงๆ พี่ค่อยทำคลิปก็ได้ครับ มันอาจ จะไร้สาระหาคอนเทนต์ไม่ได้สักเท่าไหร่ จริงๆ คอนเทนต์หลักๆของคลิปนี้นะครับ ที่เขาบอกให้ผมทำเนี่ยก็มันก็ ง่ายๆนะครับ มีแค่สอนขับรถมีคลัตช์นะครับ เพราะว่า รถ torque หนักกับรถ torque ไม่หนัก หรือว่ารถที่มีคลัตช์ทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสี่เกียร์ หกเกียร์ พื้นฐานมันก็พื้นฐานเดียวกันนะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า เกียร์เนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงนะครับอตอนแรกเลยนะครับรถเนี่ยจะมาอยู่ที่เกียร์ว่างนะครับ หรือว่าเกียร์ N นะครับ เกียร์ N ปุ๊บ อ่ามาถึงคันเกียร์นะครับ ก็คือต้องรู้ก่อนนะครับว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเนี่ยอยู่ยังไงนะครับ แล้วเกียร์ N มันอยู่ตรงไหน ก็คือเกียร์หนึ่ง แล้วก็มันจะคั่นด้วยเกียร์ N แล้วก็ไปสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์ N แล้วก็เกียร์สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มาถึงนะครับรถเนี่ยจะเป็นเกียร์ N อยู่นะครับ พอสตาร์ทไปปุ๊บออกตัวเนี่ยเราจะต้องเข้าเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ เกียร์หนึ่งกดลงล่างนะครับ อ่านี่เป็นเกียร์หนึ่งเรากดลงล่างไปแล้ว พอเกียร์สองนะครับ เรางัดขึ้น แต่งัดขึ้นเนี่ยถ้าเรางัดไม่สุดมันจะไปเกียร์ N นะครับ จริงๆเราเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บเราอยากไปเกียร์สองเราต้องงัดให้สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำให้ดูกันนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ อ่าเท้าเนี่ยให้ตบลงนะครับ พร้อมกำคลัตช์ด้วย กำคลัตช์ปุ๊บอันนี้ตามที่บอกนะครับรถ torque หนักมันก็ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่นะ แต่มันอาจจะเกี่ยวตรงที่มันมีแรงเยอะกว่ารถ อ่าซีซีน้อยกว่านี้นะ ก็ถ้าเป็น MT ศูนย์ เจ็ด นะครับผมสามารถปล่อยคลัตช์แล้วให้มันไหลได้เลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะฮะ ก็คือปล่อยไปเลยอ่า อันนี้ผมไม่ได้เติมคันเร่งสักนิดเลยนะ แล้วเราสามารถบิดบิดต่อได้เลยนะ แล้วก็เวลาเราจะขึ้นเกียร์สองนะครับ เราก็กำคลัตช์แล้วก็งัดขึ้น งัดขึ้นนี่คืองัดให้สุดนะครับ ถ้างัดไม่สุดอ่าลองลองเกียร์หนึ่งใหม่ อ่าเกียร์หนึ่งใหม่ อ่า เกียร์หนึ่งปุ๊บ ถ้าเรากำคลัตช์แล้วก็อ่าไม่สุดปุ๊บมันจะเป็นเกียร์ N นะฮะ หลายคนคงรู้กันนะ <laughs> ตอนนี้อยู่เกียร์ N นะครับ เราต้องดูความเร็วด้วยนะครับให้มันสัมพันธ์กับเกียร์นะครับเออความเร็ว เอ่อเจ็ดหรือหกประมาณนี้เนี่ยถ้าเข้าเกียร์หกนี่คือคือรถดับเลยนะ <laughs> อ่ามาถึงเกียร์หนึ่งนะครับ เติมคันเร่งไป อ่ากำคลัตช์ งัดขึ้นนะครับเกียร์สองและทีนี้ก็งัดขึ้นยาวๆเลยนะครับ อ่า งัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ งัดขึ้นอ่าสมมุติตอนนี้เกียร์ห้านะครับตอนนี้เกียร์ห้านะครับเราอยากกลับมาเกียร์ต่ำๆนะฮะเราก็ตบลงนะครับ ตบลง พอมาถึงเกียร์สองปุ๊บเราจะ สมมุติจะหยุดรถอ่าหยุดรถอ่ากำคลัตช์ค้างไว้ก็ได้ แล้วก็ ตบลงครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกียร์ N นะครับ โอเค หลายหลายคนอาจจะมีปัญหาตรงไหนเอ่ย หลายหลายคนอาจจะมีปัญหาตรงที่ปล่อยคลัตช์ระดับนะครับ กรณีนี้เนี่ยเราก็ต้องเติมคันเร่งช่วยนิดนึงแล้วก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับตรงนี้เนี่ยจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยขับรถมีคลัตช์นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปล่อยคลัตช์แล้วก็ดับนะครับเพราะว่าไม่ได้เติมคันเร่งไปด้วยนะครับหรือบางคนอาจจะเติมคันเร่งเยอะไปนะครับแล้วก็ปล่อยคลัตช์ไม่ทันทำให้รถมันเนี่ย ทำให้รอบเครื่องยนต์มันสูงแล้วก็พอปล่อยคลัตช์เนี่ยมันก็แรงมันก็พุ่งไปข้างหน้านะครับอาจจะยกล้อได้นะ <laughs> เกียร์หนึ่งปุ๊บเอาใหม่นะเกียร์หนึ่งปุ๊บไปเกียร์สองทำไงอ่ากำคลัตช์แล้วก็ ผ่อนคันเร่งด้วยนะครับ <laughs> ผ่อนคันเร่งปุ๊บแล้วก็อ่า ค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วก็ไปต่ออ่าประมาณนี้ อ่าไปต่อไปต่อไปต่อปุ๊บ จะเข้าเกียร์สามปุ๊บอ่ากำคลัตช์แล้วก็งัดเกียร์ ตอนจะเปลี่ยนเกียร์แล้วก็กำคลัตช์เนี่ยให้เราผ่อนคันเร่งก่อนนะครับ มาดูกันใหม่ เยอะ อ่าตอนนี้เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งนี่คือต่ำสุดแล้วนะฮะ จะขึ้นเกียร์สองนะครับ จะขึ้นเกียร์สองเนี่ยงัดขึ้นนะครับแต่ว่าระหว่างที่งัดขึ้นเนี่ยมันจะมีเกียร์ N แล้วก็เกียร์สองนะครับ ถ้างัดขึ้นแค่นิดเดียวจะเป็นเกียร์ N นะครับแบบนี้แต่ถ้าเรางัดสุด จะเป็นเกียร์สองนะครับ โอเค อันนี้ผมสอนให้คนที่ขับรถมีคลัตช์ไม่เป็นเลยนะฮะอ่าพอเกียร์สองปุ๊บ ไปเกียร์สามยังไง เกียร์สาม กำคลัตช์ ผ่อนคันเร่งงัดเกียร์ขึ้นอ่าไปต่อ ตอนไปต่อนี่ก็คือให้ปล่อยคลัตช์แล้วก็เติมคันเร่งไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ต้องหาจังหวะตรงนี้นิดนึงนะครับ เอ่อมือใหม่แรกๆเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับตอนที่เรา ตอนที่เราแบบออกตัวมันจะยากที่สุดละ แต่ว่าพอมาอยู่บนรถแล้วพอมาอยู่ตรงนี้ อ่าแต่ว่าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยขับเนี่ยความเร็วขนาดนี้เนี่ย แล้วปล่อยแล้วปล่อยแบบ เกียร์สี่เนี่ยอ่า เนี่ยรถมันจะดับถ้าเกิดเกียร์มันสูงเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเกียร์มันสูงเกินไปแล้วมันไม่สัมพันธ์กันเนี่ยมันก็จะดับแบบนี้นะฮะ ก็คือความเร็วของรถเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กับเกียร์ด้วยนะครับ เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับว่าเกียร์หกเนี่ยมัน มันต้องใช้ความเร็วที่สูงๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องจับความรู้สึกกันอีกทีนะครับว่าความเร็วเท่านี้เนี่ยควรจะอยู่เกียร์ไหนนะครับ เกียร์สอง ก็อันนี้มันอยู่ที่เครื่องยนต์ด้วยนะครับว่าจะมีความเร็วขนาดไหนนะครับหรือว่ากำลังเยอะขนาดไหนนะครับอันนี้ก็ต้องจับจังหวะกันเอาเองนะฮะ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ <laughs> มันมีอะไรเนี่ยคลิปนี้ อ่ะได้กันหรือยัง ก็คลิปนี้มันมันไม่ค่อยมีอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวเริ่มกันใหม่เดี๋ยวเริ่มกันใหม่ กำคลัตช์ ปุ๊บ ลงล่างอ่ะเป็นเกียร์หนึ่ง แล้วเวลาจะปล่อยก็ให้เติมคันเร่งนิดนึงนะครับแล้วก็พร้อมกับปล่อยคลัตช์นะครับเบาๆเบาๆอ่ะพอรถ พอรถเริ่มไหลแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์ไปนะครับ อ่าจังหวะนี้จะยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ อ่าไปไปไป อ่าพอความ พอความเร็วขึ้นมาแล้วก็รอบขึ้นมาพอดีละ อยากเปลี่ยนเกียร์สองกำคลัตช์ตบขึ้น อ่าปล่อยคลัตช์แล้วก็เติมคันเร่งไปอีกนะฮะไป ก็ใน ซี ซี สูงๆนะครับอ่ารถเนี่ยมันมีกำลังเยอะอยู่แล้วนะครับ เราแค่ อ่าเข้าเกียร์ไปแล้วก็ ทำให้รถไหลนะครับไม่ต้องเปิดคันเร่งเลยอ่าอย่างนี้ ค่อยๆปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อยปุ๊บอ่ารถมันจะไหล MT-07 เนี่ยไหลอยู่ที่ประมาณสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมเคยไปลองทำใน แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ดูนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เนี่ยมันก็จะมีกำลังเยอะกว่านะครับผมปล่อยไหลเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะคือไม่ต้อง คือเราไม่ต้องอ่าเติมคันเร่งนะครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ ก็สามารถทำความเร็วได้ประมาณนั้นแล้วนะครับ อันนี้เราก็เติมได้เลยอ่าเติมคันเร่งไป แล้วก็เวลาจะหยุดรถปุ๊บกำคลัตช์ แล้วก็ตบลงครึ่งนึงเป็นเกียร์ N นะครับ ประมาณนี้เลย ผมไม่รู้ว่าผมสอนรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนดูจะเข้าใจผมหรือเปล่านะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ก็คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะ ให้ผมสอน ผมก็สอนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์ของคนอื่นกันบ้างดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง มีคอมเมนต์ทำไมถึงเลือก MT ศูนย์ เจ็ด ก็คือผมอยากอัพ ซี ซี มาประมาณเนี้ย ประมาณแบบหกห้าไม่หกห้าศูนย์ก็ คลาสกลางๆแบบเนี้ย ถ้าพูดถึง ยามาฮ่าเนี่ยทรงสปอร์ตเนี่ยก็เป็น อาร์ หก เลยนะครับ ซึ่งมันเรียกว่าราคามันแรงนะครับ แล้วก็ทรงมันเนี่ยเป็นสปอร์ตจ๋าเลยนะ สปอร์ตแบบเมื่อยมาก ถามว่าชอบไหมชอบนะครับ เพราะว่าสวยมาก อาร์ หก สวยมาก ทำไมถึงเลือก MT ศูนย์ เจ็ด ก็เพราะว่าก็ผมเนี่ยสำหรับใครที่ได้ติดตามนะครับ ผมชอบเดินทางไกลนะ ไม่ว่าจะขับจากสุราษฎร์มาชลบุรีเอ่ย ถ้าเกิดได้รถอ่าซีซีสูงๆไว้ขับกลับบ้านสักคัน แล้วก็แล้วก็ท่านั่งเนี่ยสบายหน่อยนะครับ ก็น่าจะดีนะครับ ก็เลยเลือก MT ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ MT ศูนย์ เจ็ด มันเป็นสองสูบนี่พี่ทำไมถึงเลือกทำไมไม่เลือกสี่สูบล่ะอ่า จริงๆสี่สูบก็ได้สองสูบก็ได้นะครับ สองสูบกับสี่สูบเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่เอ่ออัตราเร่งนะครับ สี่สูบเนี่ยจะไป ความเร็วไหลอยู่ที่รอบปลายๆนะครับ ก็คือต้องใช้รอบสูงหน่อย แต่ว่า MT ศูนย์ เจ็ด เนี่ยหรือว่ารถสองสูบเนี่ยมันจะได้ต้นนะครับ ก็ผมเคยดูคลิปนะครับ ช่อง V Thailand เนี่ยเขาเอา MT ศูนย์ เจ็ด กับ หกห้าศูนย์ มามา วี เอส กันนะครับ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ MT ศูนย์ เจ็ด เนี่ยช่วงแรกเนี่ยคือนำไปก่อน แล้วก็ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ที่เป็นสี่สูบเนี่ยเขาจะนำมาช่วงท้ายๆนะครับ คือความเร็วเขาเนี่ยจะมาในรอบปลายนะครับ โอเค แล้วก็คำถามต่อไปนะ พี่จะแต่งอะไรเป็นอย่างแรกครับ อย่างแรกเลยเหรอ ผมยังไม่รู้นะครับว่าผมจะแต่งอะไรเป็นอย่างแรก แต่ที่คิดคิดไว้นะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟแล้วก็กาดหม้อน้ำนะครับ เพราะว่ารถมันเป็นทรงเปลือยใช่ไหม ทรงเปลือยปุ๊บทีนี้ อะไรมันกระเด็นเข้ามาได้ง่ายนะครับ ก็คืออยากจะมีกาดหม้อน้ำไว้ก่อนนะครับ เรียงลำดับนะครับ ก็จะเป็น อยากใส่กาดหม้อน้ำก่อน แล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟ แล้วก็ฟิล์มนี้ก็คือ ไม่แพงมากนะครับ ติดได้เลย แล้วก็ชิวหน้านะครับ ชิวหน้ากันสะบัด อ่า crash bar นะครับ ก็บอกว่าควรใส่ไว้นะครับ เพราะว่ารถเป็นทรงเปลือยนะครับ เวลาล้มมาเนี่ยไม่มี fairing ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือจะโดนเครื่องเลยนะครับ ท่อเนี่ยผมไว้หลังสุดเลย ผมไม่คิดจะเปลี่ยนท่ออยู่แล้ว เออ มีคนถามเยอะมากเลยว่า อาร์ สิบห้า เนี่ยจะขายหรือว่ายังไงนะครับ คือ อาร์ สิบห้า เนี่ยผมไม่ได้คิดจะขายอยู่แล้วนะ ผมก็เอาไว้ขี่นะครับ ไม่ว่าจะขี่ขับแก๊ป ขี่ไปนั่นไปนี่ แต่ว่าถ้าขี่ไกลๆก็น่าจะเอา ศูนย์เจ็ด ไป ก็ อาร์ สิบห้า คันนั้นนะครับ ก็ทำให้ผมมีผู้ติดตามมาถึง เอ่อ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับ ไม่อยากขายนะครับ ขี่มา หกหมื่น กว่ากิโลแล้ว ขายก็ไม่ได้ราคาหรอก อืม เจ้าหมาน้อย หมาเยอะมากเลยแต่นี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวได้มั้ง คือคลิปนี้นี่ผมมาสอนรถมีคลัตช์หรือว่าผมมาทำอะไรเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ